สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับช่องเพ่หนุงหนิงมักเที่ยวอีกแล้วนะคะ หายไปนานมาก ทริปนี้จะไปเกาหลีใต้รอบที่สองอีกแล้ว แต่ว่าครั้งนี้เราไม่ได้ไปคนเดียวจ้า เรามากับทีมงานจ้า สองสาว สวัสดีฮะ ง่วงนอนมากค่ะ รอบนี้เราไปกับทัวร์นะคะ ไม่ได้ไปเองเหมือนครั้งที่แล้ว แล้วก็ไปกับบริษัทยานะคะ ซึ่งเขาจัดการให้หมดทุกอย่าง เพราะฉะนั้นใครจะมาสอบถามว่ากรอก เค เอ ที เอ ยังไงไม่รู้นะคะ รอบนี้เพราะว่าเขากรอกให้เนาะ แล้วก็ที่สำคัญรอบนี้บินกับสายการบินไทยจ้า เที่ยวบิน ที จี อะไรนะ หกห้าหก หรือหก หรือห้าหกห้า หกห้า หกห้าหก หกห้าหก นะคะ แล้วก็ทั้งกรุ๊ปทัวร์เนี่ยรู้สึกจะมีทั้งหมดเกือบ หกสิบ คนนะคะ ก็เดี๋ยวมาลุ้นกันว่าขนาดไปกับทัวร์ไปเป็นกรุ๊ปใหญ่ จะยังได้เข้าห้องเย็นอีกไหม รอรับชมกดติดตามไว้จ้า ไปเจอกันที่กรุงโซลค่ะ มาถึงเกาหลีแล้วค่ะทุกคนหนาวมาก ลบห้าองศานะคะ ตอนนี้อยู่ที่ไหนไม่รู้แถวแถวเกาะนามิ เขาพามาเที่ยว อ่า เมืองอิตาลีกับเมืองฝรั่งเศสนะคะ เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังว่าเราติดตม.อีกแล้ว <laughs> มาทีไรก็ติดทุกทีนะคะ ที่เราติดเพราะว่าเราน่าจะเป็นเพราะเปลี่ยนพาสปอร์ตใหม่นะคะ ก็เลยติดตม.แล้วน้องพนักงานอีกคนนึงก็ติดเหมือนกัน แต่ว่ามันด้วยหลายปัจจัยนะคะ เดี๋ยวถ้าเรามีเวลาเราจะนั่งเล่าให้ฟัง เดี๋ยวรอดูท้ายคลิปแล้วกันว่า บางคนติดบางคนไม่ติดเหตุผลเพราะอะไร แต่ที่แน่ๆตอนนี้ไปเที่ยวก่อนจ้า เป็นไงที่รัก เห็นหิมะครั้งแรกเป็นไง
หนาวหนาว
สองสาวนั้นตื่นเต้นมากเห็นหิมะครั้งแรก ดูวิวนี้สิทุกคน เฮ้ยสุดยอดมาก เอาจริงๆเราก็เคยเจอแล้วแหละ แต่ว่าเราว่าทำไมที่เกาหลีมันดูสวยกว่าที่อื่น อาจจะเป็นเพราะเราชอบเกาหลีหรือเปล่า อ่ะ เฮ้ยสวย ไปดูที่ข้างบนกันดีกว่าค่ะ เข้ามาด้านในก็จะประมาณนี้นะคะ คล้ายๆแบบ <laughs> Primo Piazza ใช่ไหม ที่เขาใหญ่ <laughs> ฟิลนั้นค่ะ แต่ว่ามันหนาวกว่า ก็มีร้านเปิดแต่ก็ไม่เยอะ ตอนนี้เรากำลังตามหาห้องน้ำ เป็นไงคะ หนาวไหมคะ สองสาวนี่ไงห้องน้ำเขาชี้มาทางนี้ น้องน้องเบิร์นมือแข็งแล้ว <laughs> มันต้องเตรียมตัวให้พร้อม มันหนาวมาก อ่ะ ไหนคะ คนที่เพิ่งติดตม.ความรู้สึก
อะไรคะ
<laughs> นี่ค่ะ ชมหน้าคนติดตม.
อะไรคะ
ตอนนี้เที่ยวได้แล้วใช่ไหม โอเค บรรยากาศดีมาก คนก็ไม่ค่อยเยอะหรือว่ามาเช้า โอ้ มีคนเก๊กหล่อ นี่ทุกคน แต่อากาศหนาวมากเลยนะคะ ใครจะมาต้องเตรียมตัวมาดี
อากาศหนาวแต่น้ำมูกไหลตอนนี้
ๆอ่ะ ไป เดี๋ยวพาไปดูหมู่บ้านฝรั่งเศสต่อ หรือว่าอันนี้ฝรั่งเศสแล้ว ไม่ใช่ อันนี้อิตาลี ถัดมาจากเมื่อกี้นะคะ เป็นหมู่บ้านฝรั่งเศส มีหิมะบนหลังคาด้วย คล้ายๆญี่ปุ่น เป็นไงคะ
หนาวเว้ย
เด็กน้อย เด็กน้อยบอกว่าหนาวมาก ดังแดงหมดแล้วค่ะ <laughs> หูดังปึ่งแล้ว
หูดังปึ่งแล้วค่ะ
เออ นี่ ถ้าล่มหนาวอีหลีวะ เออ
หูดังปึ่งแล้วค่ะ
มือกล้องเป็นไงบ้าง มือกล้องจมูกแดงแป๊ดเลย เธอดู เธอเอาจมูกเธอมา
คืออ้วนเดี๋ยวทายยังไงมันอ้วน
หันมา จมูกแดงแป๊ดเลย
ถ้าหลุดยังไงมันอ้วนเนี่ย
ถ่ายเห็นมันอ้วนหรืออ้วนอยู่แล้ว
ทายมันอ้วน
เขาให้เวลาเราอยู่ที่นี่แค่หนึ่งชั่วโมงนะคะ เดี๋ยวจะพาไปอีกที่หนึ่งอ่ะ เดี๋ยวตรงนี้ก็น่าจะโอเคแล้ว เดี๋ยวจะไปที่ถัดไปกันแล้วนะคะ เดี๋ยวตอนเย็นเราจะมาเล่าให้ฟังว่า ติดตมถามอะไรบ้าง เออ เป็นคำถามที่แบบเจอบ่อยมาก อ่ะ ดูวิวต่อดีกว่า เดินลงไปค่ะ ถามว่ามันมีอะไรก็ไม่ได้มีอะไรมากค่ะ แต่ว่ามันแค่มีหิมะ เฮ้ย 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 My Love from the Star
Yeah.
ถ่ายอยู่ตรงนี้เหรอ ตรงไหนอะ ตรงไหนของบ้าน อุ้ย ไปหาถ่ายตรงนี้ก่อนที่รัก ตรงไหนของบ้านไปเดินหาก่อน คือต้องแก่มากค่ะทุกคนถึงจะรู้จักซีรีส์เรื่องนี้ <laughs> My Love from the Star คือเป็นซีรีส์ที่เราชอบมาก เดี๋ยวเราไปเดินหาก่อนว่าฉากที่ว่ามันอยู่ตรงไหน เอ้ย มาถึงที่มันแล้วเนี่ย ตรงไหนวะจำไม่ได้มันหนังเกือบสิบปีแล้วเนาะ <laughs> ฉากนี้ไหมทุกคน เฮ้ย เราว่าฉากนี้แหละ ที่ไฟมันติดปุ๊บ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 ขึ้น แล้วพระเอกก็แบบใช้พลังดึงนางเอกมา เข้ามากอด <laughs> มีใครเกิดทันบ้าง ที่รักไปเป็นพระเอกให้เขาหน่อยเร็ว ทุกคนตรงนี้จริงๆด้วยฉากนี้แหละ เราจำได้ มาเราจะมาจำลองเหตุการณ์จริงกัน
ผมรักคุณ
มากินอาหารเช้า ไม่ใช่ มากินอาหารเที่ยงกันค่ะ ร้านปิ้งย่างเกาหลีนี่เลย อ่ะ เป็นบุฟเฟ่ต์นะคะ ไป เข้าไป อุ้ย หนาว
เอาลืมลืมดูอ่านยังไง
อ่านไม่ออกหรอ ภาษา
ไม่อันนี้มันล็อก
โอเค ไป เขาบอกว่าโต๊ะละสี่คน เอามาเยอะมาก
ใช่กินหมดอยู่ ไม่เป็นไรไม่ต้องห่วง นี่
มาถึงแล้วนะคะทุกคน วิวาดิสกีรีสอร์ทนุ่นที่พักเราอยู่ตรงนู้นนะคะกำลังจะไปขึ้น อ่ากระเช้ากอนโดล่า ขึ้นไปข้างบน เพื่อไปเล่นรีสอร์ทเอ้ยไปเล่นสกีอยู่นู่น คือที่นี่หนาวมาก มือแข็งมือชาหมดแล้วเพราะฉะนั้นใครจะมาต้องแบบเตรียมตัวดีๆนะคะ ไปเดี๋ยวไปเจอกันข้างบนจ้า เกิดมาก็เพิ่งเคยได้เล่นสกีครั้งแรกทุกคนว้ายหนาวหอมมากไปค่ะ ไปค่ะทุกคน
네 분이실까요? 그 이쪽으로, 그 이쪽으로. 네 분이실까요?
Yes เฮ้อ้าวผิดทาง โอ้ยแสบจมูก
ไปอย่างเดียวเลย
ไปอย่างเดียว
ไปลำต่อ
ไม่เขารู้สึกว่าเขาแสบตามากตอนเนี้ย เขาไป โอ้ยโทษโทษ เดี๋ยวจะยืนรอทำไมมันเลื่อนไปเรื่อยๆ
ฟังฟัง
ไป
หนาว
เออหนาว
เย้
ขึ้นข้างบนกันฮะ เอาโทรศัพท์มาเตรียม take a photo สิที่รัก เขาซื้อตั๋วไว้ให้หมดแล้วค่ะ
โอ้ไม่ผลเลย
โอ้แสบตามากทุกคน แบบแสบเพราะว่าอากาศมันเย็น เดี๋ยวจะขึ้นไปเล่นข้างบนไปค่ะ Let's go โอเคขึ้นมาข้างบนแล้วค่ะทุกคน เดี๋ยวเราจะไปเล่นอันนั้นกัน ไม่รู้มันเรียกว่าอะไร ที่แบบ ให้ให้ไปเล่นสโนว์บอร์ด <laughs> น่าจะน่าจะไม่รอดนะคะ เพราะว่าไม่มีทักษะเลย เดี๋ยวไปเล่น อะไรไม่รู้อะที่เป็นกลมๆด้านล่าง โอ้โหลื่นมาก ลื่นมาก ถ่ายรูปก่อนครับ เขาให้เก็บได้เหรอ
เขาเก็บใส่กระเป๋าแล้วลูก
เออ ของฝากคือลูกต้นสน หิมะมันไม่ได้แบบว่า มันไม่ได้เป็นปุยนุ่นขนาดนั้นนะทุกคน เพราะว่ามันน่าจะเป็นที่ที่ทุกคนเขาย่ำ เขาย่ำยีน้องหมดแล้ว แต่ถ้าเกิดแบบเพิ่งตกใหม่ๆ มันอาจจะเป็นปุยนุ่นอยู่ มันคือจังอันเกลือ ขี้มูกไหล เดี๋ยวจะไปเล่นไอ้ห่วงลูกบอล เอออยากเล่นอันนี้อยู่แต่เล่นไม่เป็น นี่ตอนนี้เวลาห้าโมงเย็นสี่โมงเย็นนะคะ โอ้โห ข้างกระไตหนาว
อยากเล่นสกี
อืม อืม
เอามันนี่ใส่แล้วกันเนาะ
นี่อยู่กับเขานี่
โอ้
อร่อย ได้กินนมกล้วย ท่ามกลางหิมะ ซึ่งกระแสบตามาก เออ แว่นเขายังอยู่อยู่ใช่ไหมโอเค
คือหัวจะพอ
อืม อืม รีวิวมันบดดิ
มันบด <laughs> มันเผา
อืม เออ มันบด <laughs> เอ้ย มันบดมาจากไหนวะ มาจาก ติ๊กต็อก
โอ้ยโอ้ลมก็
อืมชิม
มันห่อนมันห่อน
ลวกปากเอานะ
อะไรคือลวกปากอะ
อืม เปิดประสบการณ์การกินมันบด
มันเผา
เออทำไมติดมันบดจังวะ มันบดมาจาก ติ๊กต็อก
<laughs>
โอ้
อุ้ย
อร่อยไหม
โออิชิ
โอ้ยชิ คืออะไร
เดี๋ยวว่าอยากกินโออิชิ
โอ้ย โอ้ยชิแปลว่าอะไร
อร่อย
อันนี้อยู่เกาหลีป่ะ
อะไร
โอ้
แล้วบอกว่าเราอยากกินโออิชิ กินโออิชิ
โอเค ขอหนึ่งรอบทุกคน ไปเล่นอันนี้กัน ไม่รู้คืออะไร ที่รักอยู่ฝั่งนู้น โอเค ใช่ไงอะนั่งเลยเหยียดขา โอเค ว้า อยากเล่นอีกสักรอบนะแต่ขี้เกียจเดินขึ้นไป
อยากเดินมากเลย
อู้ หน้าชาเลยฮะ อู้มันมากทุกคน มันมากแต่หน้าชามากตอนนี้ <laughs> อู้เหมือนหิมะกัดหน้า อู้ฟินมาก เป็นไงฟินวะ ว้า ฟินมากแต่หน้าชา พอแล้วค่ะ กลับแล้วค่ะ ไม่ไหวแล้วค่ะ เขาบอกว่านัดห้าโมงสี่สิบ
เราแค่สี่เดียวไม่รู้
ใช่ ไปได้แล้ว ไป let's go รีวิวห้องค่ะ มืดมากค่ะ เริ่มจากห้องน้ำก่อน ว้าว สะอาดสมระดับโรงแรมห้าดาว ว้าว มีน้ำอุ่นอยู่แล้วค่ะ ไม่ต้องห่วงฮีตตรงฮีตเตอร์ อ่า รีวิวแบบเร็วๆนะคะ เพราะว่าเขานัดกินข้าวแล้ว เตียงคู่ฮะ โอ้ย โอ้แต่ว่าเป็นเตียงคู่ที่ใหญ่มากเลยนะ นี่ โอ้เห็นวิวไหมเอ่ย หนึ่ง เอ้าไม่ใช่ อยู่ฝั่งไหน หนึ่งสอง อุ้ยที่รักเห็นวิว
วิวสวย
เออ เห็นวิวพอดีเลย เลิศ นี่ค่ะ คือวิวห้องพัก ว้าว ไม่รู้คืนเท่าไหร่นะฮะ มากับทัวร์ ขอไปกินข้าวก่อนนะฮะ ทดสอบเตียง อู้หู นุ่มมาก เขาเอาเตียงนี้ เขาจะนอนเตียงนี้ อรุณสวัสดิ์เช้าวันที่สองนะคะ โอ้ ตอนนี้อยู่ที่ไร่สตรอเบอรี่ เขาพามาเก็บสตรอเบอรี่ค่ะ แต่ว่าไม่ให้เก็บ <laughs> เขาใส่ถ้วยมาแบบนี้ อ่ะถามคนนี้ดีกว่า คนนี้กินแล้วเป็นไง
ไอหวานอันจ่อยมากครับไม่เปรี้ยวหวานหวาน
อร่อย อร่อยมากเลยเหรอ นี่มันเป็นแบบนี้ที่รัก ไล่ไหนลูกอยู่ไหน
ใช่
อ๋อ มันยังไม่สุก
ใช่อืมลูก
อืม นี่ แต่ว่าเขาไม่ให้เก็บ เพราะว่าเขากลัวเก็บไม่เป็น <laughs> แล้วเขากลัวเก็บเยอะเกิน
ใช่
เขาก็เลยให้ชิมเอา ให้มาเป็นแบบนี้ นี่หยิบลูกนี้โชว์หน่อย ลูกนี้ใหญ่มาก ว้า โอเค ช่วงเช้าไม่มีอะไรนะคะ แต่ว่าอุณหภูมิหนาวมาก สิบลบสิบสี่องศาเมื่อเช้าอ่ะ คือแบบหนาวสุดๆเลย แล้วก็เดี๋ยวเขาจะพาไปกินข้าวเที่ยงนะคะ แล้วก็จะเข้าไปช้อปปิ้งที่ฮงแดจ้าเว้ยหนาว มันคือเมนูอะไรเหรอ ไก่ผัด
ไก่ต๊อกบกกี้ผสมผสมเปิดเปิดเปิดไม่เปิดไม่กินเปิดเลยดีกว่า
ต๊อกบกกี อันนี้จะเป็นเกาะที่ใช้ข้ามไปเกาะนามินะคะทุกคน
บ่เปิดไม่กินต้องเฝ้าเปิดเลยอ่านี่แก้วดิ
หนาว เอาอีกแล้วเหรอ เอาอีกแล้วเหรอ ยายพรเอาอีกแล้ว
ยกยกยก
เอ้ย ตอนนี้อยู่ที่ฮงแดค่ะทุกคน เขามาปล่อยให้ช้อปปิ้งนะคะ สองชั่วโมง เตรียมตัวจ้า ลุยครับ จ่ายตังค์ ของโปรดฮะ ขนม ขนมปลาต้องได้กิน ไปฮะ คนละชิ้นค่ะ ลุยค่ะ ร้อนมาก ถือ กินเลยน้องเพื่อน อาจจะไม่ค่อยได้ถ่ายอะไรให้ดูนะคะทุกคน เพราะว่ามันหนาวมากเลยอะ คืออุณหภูมิลบหกองศาก็จริง แต่ความรู้สึกคือลบสิบสองนะคะ หนาวมาก อืม อือหือ อืม อืม อร่อย อร่อยมาก ไปกินกับน้องเธอจะได้อุ่นๆ อืม อันนี้เป็นย่านนักศึกษาฮะ ย่านย่านวัยรุ่น โอ้ยหนาว มือสั่น รู้สึกปีนี้มันจะหนาวกว่าทุกปี คือขนาดอัน อันนี้จะกุมภาแล้วเนาะ ยังหนาวอยู่เลย ก่อนมาอุณหภูมิบอกว่าจะประมาณศูนย์ถึงสี่องศา แต่พอเอาจริง โอ้โห ลบหกถึงลบสิบสอง หนาวมากทุกคน เว้ยเสื้อนี้น่ารักอะ เนี่ย
ซื้อไหม
น่ารัก ซื้อใส่พรุ่งนี้เหรอ ใส่แบบไม่ซักเลยเหรอ แป๊บเดียว อาหารเย็นแล้วค่ะ ร้านอาหารทะเลนะคะ ไม่ไหวแล้วหนาว ขอกินก่อนเด้อ อรุณสวัสดิ์เช้าวันที่เท่าไหร่แล้ว สาม
วันที่สาม
โอ้โห หนาวเหมือน เดิมค่ะลบสิบสององศา
No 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 no
หนาวกว่าเดิมอีก
นะคะ วันนี้เรามาไหว้พระที่วัดพงอึนซา ไป เข้าไปดูกันค่ะ โอ้ ดีเลย
ไม่ยินเสียงเอาไม่อยู่เลย
อุ้ยสวย เมื่อเขาจัดเทศกาล ตอนนั้นที่เขามามันไม่มี ทางนี้ทางนี้ โอ้ยชอบต้นไม้ โอ้มันหนาวมากเลยนะทุกคนปกติมันไม่หนาวขนาดนี้นะคะ มันแบบอากาศปีนี้ผิดปกติ โอ้ยชอบ นี่ชอบต้นนี้ อยากเอากลับบ้าน โอ้ยชอบมาก ว้าว
ต้นนี้อายุเยอะแล้วนะแม่
ใช่อยากเอากลับบ้าน มาอีกแล้วนะครับท่าน Starfield Library ค่ะ เคยมาแล้วตอนทริปก่อนเนาะแต่อ่ะเขาพามาอีกก็มาอีกฮะเป็นไงใหญ่กว่ามาเลไหมที่รัก อ๋อเดินมั่ว ใหญ่กว่าไหม
ใหญ่
เออ
ของมาเลซัมนี่หนึ่งซัมนี่
ใช่อันนี้ใหญ่กว่า นี่ตอนที่เขาถ่ายซีรีส์เกาหลีอ่ะเขาเดินลงมาอย่างนี้ ไปถ่ายรูปค่ะเก็บภาพกัน ตรงนี้เป็นจุดไฮไลท์ค่ะทุกคน
น่าจับมือกันนะเนี่ย กลุ่มเราน่าจะจับมือกันนะเนี่ย
ถ้าใครมา ต้องมาขึ้นตรงนี้แล้วก็เดินลงมาค่ะ แล้วก็ถ่ายรูป
เออ
นี่ feel ซีรีส์เกาหลี นนส่งคุณชายแทนขึ้นไปละ
그대 그리움에 또 하루가 그대 보고 싶어 눈 감아요. 자꾸만 내 곁을 멀어지는 그대 모습.
สงสัยว่าเขาพันไว้ทำไม เนี่ยเนี่ย
จุดเอาเชือกมัด
เนี่ย
ที่นี่เอา
เขาเขาพันไว้ทำไมไม่เข้าใจ โอ้ยหนาว เนี่ย เขาพันไว้หมดเลยนี่ อืม ออกจากโคเด็กแล้วนะคะ จะไป ที่ไหนต่อ ไม่รู้ <laughs> ไม่รู้ค่ะ รู้แต่ว่ามาขึ้นรถก่อน โอ้บรรยากาศดีมาก ตอนนี้มาที่ตึก Lotte World Mall นะคะ เขาจะพาขึ้นไปชมวิวกรุงโซลบนชั้นดาดฟ้าสูง หนึ่งร้อยสามสิบ กว่าชั้นใช่ไหม เอ้ยไปดูกันค่ะ หนาวขนาดนี้ เออใช่ขึ้นไปบนชั้นบนยิ่งจะโคตรหนาวนะรู้สึก มันต้องซื้อตั๋วขึ้นไปด้วยนะคะ ถึงจะขึ้นข้างบนได้ แต่ว่าเรื่องราคาเราไม่รู้ค่ะ เพราะว่าเดี๋ยวไกด์จัดการไปฮะ สุดแล้วครับ ขึ้นได้แค่ถึงชั้น หนึ่งร้อยยี่สิบสอง นะคะ ข้างบนก็เหมือนจะเป็นบาร์ เป็นคาเฟ่ แล้วก็มองไปเห็นเป็นวิวแม่น้ำฮัน อ่า ก็สวยนะ แต่ว่ามันออกไปดาดฟ้าไม่ได้ ถ้าออกไปดาดฟ้าได้จะโอเคกว่านี้ ไป โอเค เดี๋ยวลงไปข้างล่างแล้วเดี๋ยวไปที่ต่อไปจ้า นี่ทุกคนเขาเปลี่ยนที่ใหม่แล้วจากโซลทาวเวอร์มาเป็นใส่อันนี้แทน ถ้าเป็นที่โซลทาวเวอร์ก็จะเป็นหัวใจพวงกุญแจใช่ไหม อันนี้เขามาแบบเป็นอย่างนี้ เออ <laughs> เปลี่ยนใหม่แล้ว เดี๋ยวไปซื้อมาทำบ้างดีกว่า อรุณสวัสดิ์เช้าวันสุดท้ายวันที่สี่ที่เกาหลีใต้ค่ะทุกคน โอ้เราแทบไม่ได้ถ่ายอะไรให้ดูเลยนะคะ คือแต่ละวันแต่ละคืนคือมันหนาว คือตอนนี้เราอยู่ที่พระราชวังเคียงบกกุงนะคะ มันรอบนี้เที่ยวไม่สนุกเลยทุกคน มันหนาวเกินไปเนาะเธอเนาะ
ใช่หนาวมากมาก
ลบสิบสองสิบสามอ่ะ แต่ว่าความรู้สึกมันเหมือนลบสิบห้านะ มันหนาวเกิน <laughs> มันไม่อยากทำอะไรเลย เนี่ย มือก็ไม่อยากแทบจะจับกล้องนะคะ แล้วมันน่าจะเป็นภาวะโลกร้อนอ่ะ ที่ไทยก็หนาว หนาวใช่ไหม หนาวนาน แต่ที่เกาหลีคือหนาวมาก ดูขนาดใส่ชุด เนี่ย <laughs> เนี่ย ใส่ชุด ใส่ชุดมาแต่แบบถอดเสื้อแขนยาวไม่ได้เลย
หนาว
อะ
มากๆเลยนะ
<laughs> มันไม่มีอารมณ์ถ่ายรูปมือแข็ง เนี่ยค่ะ เรามาที่พระราชวังเคียงบกกุง แต่ว่าเขาไกด์บอกว่ามันมีตั้งประมาณหกตำหนักนะทุกคน มันก็เลยทำให้มันไม่เหมือนเดิมนะคะ ตอนที่เราไปครั้งที่แล้วกับครั้งนี้เนาะ มันเป็นคนละที่กันนะคะ แต่มันชื่อเดียวกัน เออ เราก็เพิ่งรู้ อ่ะ เดี๋ยวถ้ามีโอกาสจะถ่ายให้ดูเยอะๆนะคะ แต่ตอนนี้คือเจ็บมือมาก โอ้ย สุดๆเลยทุกคน คือมันหนาวมาก มันแบบ มันเหมือนเป็นผู้ประสบภัยมากกว่า อ่ะ ให้ดูวัง ดูวัง ถ่ายไปรอบๆ เออ โอเค เอาไว้ให้สุด เออ แล้วก็กด stop พอละ เวลามื้อเที่ยงค่ะ เขาพามากินไก่ตุ๋นโสม ร้านของประธานาธิบดี เฮ้ย นี่นี่นี่โสม เขาบอกว่าโสมที่ดีต้องอายุเกินหกปี ไม่รู้อันนี้เกินไหม ไปฮะ
อันนี้คือเหล้าดอง
ไก่ตุ๋นโสม
นี่
มันใช่เหล้าเหรอ
ใช่เราสม
เอ๋ย
โอ้โห
อันนี้นึกว่าชาที่ไหนได้ เหล้าโสม อ่ะ มาดู react คนกินเหล้าโสม จัด หันหน้ามา เป็นไงกิน เฮ้ย มันต้องกึบเดียวปะ เออ เอาไหม เอาไหม
ไม่ไม่ถูกกับเราไม่ไหวแล้วนะ
เฮ้ย น้องเพื่อน จะกึบบ่ ต้องยายพร เดี๋ยวรอยายพรมา react น้องเพื่อน จัดดิ นิดนึง นิดนึง
กลิ่นมันดิน
เออ เขียนหนาทุกคนเราพิมพ์ว่าลองดีกว่า
แต่มันแต่มันเป็นเหล้าหวานนะ
เออ ไม่เอา
จะกินแรง
มาเบิง react เจ้าแม่ข้อทองคำเฮ้ยข้อทองแดง เราสูง เดี๋ยวว้าวไม่ทันได้กินอยู่ กินแล้วบอ
บ่
เออแค่กินก็ไม่ไหวแล้วนะ เฮ้ย อย่าให้แพ้เขา ขนาดเจ้าแม่ข้อทองแดงยังว่าหลอด มันเป็นไหนบอกอาการมึงอะนะ
โอ้ย เราขาวปานเท่ากับว่าปาน
มันแหดข้อเหรอ
เนี่ยข้อ
มันบาดเลยเหรอ
มิตรโสมมิตรโสม
เออ บ่ไหวบ่ไหว ลองกินไก่ดีกว่า นี่ค่ะไก่ตูนโสม มันต้องแหวกอกอย่างนี้นะคะแหวกอกให้เข้ากับน้ำซุป
โอเค
เออ แล้วค่อยกิน เอาที่รักทำเหมือนที่เขาทำให้ดู เบาๆนะ แหวกอก เออเฮ้ยค่อยๆ เออ อุ้ยข้างในมันมีข้าว เออ ข้างในมีข้าว โอเค
พี่หนิงพี่หนิง
อืม
ค่ะ
อืม
ผลไม้อันนี้นั่งกี่ท่านคะ
รสชาติมันนุ่มๆนะคะ มีข้าวมันจะมีข้าวอยู่ข้างใน อืม อร่อย มันเป็นซุปด้วย มันไม่ได้แบบ <coughs> พริกไทยเยอะไปหน่อย มันก็ไม่ได้มีกลิ่นโสมหรืออะไรนะคะ
เดี๋ยวจะมาอีก
แต่ว่า
มาเหรอไปคะ
แต่ว่าในนี้มีโสม อืม อืม อร่อย เหมือนข้าวต้ม นี่ค่ะ เขาพามาช้อปปิ้งวันกลับนะคะ อยู่ตรงนี้ เป็นเหมือนซูเปอร์มาร์เก็ตเนาะ ให้ซื้อของฝากนะคะ อุ้ยทุกคน หิมะตก เดี๋ยว มัน มันถ่ายไม่เห็นอะ เห็นไหม เห็นไหม
ไปหิมะตก
หิมะมันไม่เห็นอะ มันเห็นไหม <laughs> ไม่เห็น โอเคนะคะ เดี๋ยววันนี้เราก็จะกลับแล้วนะคะ ส่วนใหญ่จะไม่ค่อยได้ถ่ายรายละเอียดอะไรมาก เพราะว่ามากับทัวร์เนาะ ก็เลยแบบมันไม่สะดวกนะคะ โดยเฉพาะเรื่องอาหารการกิน เพราะว่าต้องนั่งกับคนอื่นนะคะ
ดูหัวดูหัว
ดูหัว หิมะตกใส่หัว
เอ้ยมาตกใส่หัว
<laughs> ก็เดี๋ยวจะมาสรุปทริปคร่าวๆนะคะ ก็คือใครที่มากับไกด์หรือว่ามากับทัวร์เนาะ โอกาสผ่านตม.จะค่อนข้างสูงกว่ามาด้วยตัวเอง แต่ก็แล้วแต่ดุลพินิจของ ของตม.เพราะว่า ไกด์เขาก็ไม่กล้า confirm ให้นะคะ <laughs> ของเรามันมากับบริษัททัวร์ที่เป็นบริษัทยาอีกทีหนึ่งนะคะ เขาก็เลย confirm ให้ผ่านเนาะ ก็เลยผ่านทุกคนไม่มีใครติดเลย แต่ถ้าเป็นทัวร์ที่อื่นเนี่ยเราก็ไม่แน่ใจนะคะ แต่ใครที่มีข้อสงสัยอ่ะ ส่วนใหญ่จะติด อย่างเช่นตัวเราอะค่ะ มีการเปลี่ยนพาสปอร์ตนะคะ ก็เลยติด แต่ก็เข้าไปสัมภาษณ์ก็ผ่านไม่มีอะไร ส่วนอีกคนนึงก็คือน้องพนักงานเนาะ อันนี้เท่าที่สังเกตเนาะ พาสขาวกันทุกคน แต่ว่าติดแค่น้องคนเดียวก็คือน้องพร เพราะว่าน้องเนี่ยวุฒิการศึกษาจบแค่มหกนะคะ แต่คนที่จบปตรีอีกสองคนไม่ติดนะคะ เพราะฉะนั้นเรื่องวุฒิการศึกษาก็มีส่วนนะในการ อ่า ผ่านเข้าประเทศนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย ใครที่มีข้อที่น่าสงสัยอ่ะ เออ เขาจะเรียกไปถามก่อน แต่ถ้าเกิด เขาก็ดูออกนะว่าใครจะมาเที่ยวหรือว่าใครจะมาทำงานนะคะ ส่วนมีคนติดไหมที่บินไฟล์เดียวกันกับเราที่เป็นการบินไทยก็มีนะคะ ก็ติดถูกส่งกลับ ก็น่าจะประมาณเกือบสิบคนเนาะ ถึงจะเป็นการบินไทยก็โดนนะคะ ไม่ใช่ไม่โดน อ่ะ ลาก่อน
บ๊ายบายนะ
สำหรับคลิปนี้ เอาพูด
อ่ะ
สำหรับคลิปนี้
สำหรับคลิปนี้ก็
จบเพียงเท่านี้นะครับ
จบเพียงเท่านี้นะครับ
ขอลาไปก่อน
ขอลาไปก่อนกับความหนาวบ๊ายบายบ๊ายบายกิมจินะ
เจอกันทริปหน้า <laughs> ไม่รู้ ในในโชว์โชว์โชว์หิมะดิอุ้ยสวย
นี่ดูหัวเขาเนี่ย
ไหน มันไม่เห็นมีแต่รังแค
บอกไป
<laughs> โอเค งั้นคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อน เจอกันทริปหน้า บ๊ายบายจ้า
บูบู
เฮ้ย หนาวมาก